ลูกกุ้งพี่น้องมื้อนี้เมนูหมูครับผมอยากกินน้ำเมียกระตื้อเมียกระบตื้อเมียกเอฟเอฟโปรเซสซันมา อืมจวบ
จบกันนะไป
บานนี้ครับผมลูกไส้อยากกินครับกับคุณครูอยากกินก็ต้องจัดครับธนาคารแปดดาวห้าดาวผมมีได้นี่ยี่สิบดาว
พลังพลังเยอะมากพลังเยอะมาก นนนนน
แซ่บป่ะแม่
แต่แซ่บอยู่
เยอะมากพลังเยอะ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 มาก
นวดบ่ลูก นวดเลยบ่
แม่ครับ
อืมอืมเอา พี่น้องหากินบ่มีได้นี่ ธนาคารแปดดาว
ร้านพลังเป็นแต่แซ่บแท้
อื
อู้ยำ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 อยากกินเด้
ม อืมแต่แซ่บบ่แม่ มาหอมแจ่มได้ไหม
หอมแก้ม
หอมแจ่มโอ้ย แต่ที่มือนี่ลวกกุ้งนี่นี่พี่น้องอ่ะเอาคนลูกคน แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวน้ำมานำ
เดี๋ยวน้ำมาน้ำโอ้ย ใส่ก็ได้อืมยากคัก อืมอุ้ย
อุ้ย อย่าหยากกันอย่าหยากกันพอแล้วพอแล้ว
อืม ว่าว่าบัดนี้เอาปิดกล้องกันได้บัดนี้เอาปิดกล้องกันได้ลูกสิอัดได้บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หากินบ่ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องอยู่กับกระเทียมไฟฟ้าคือเอาล่ะพี่น้อง
ปาดมันเป็นแต่แซ่บเถอะพ่อ
เป็นแต่แซ่บบ่แม่
พอลองป้าที่เป็นแต่แซ่บแท้
โอ
ได้ได้ได้ครับผ้ม
อยากกินเด้อยากกินเด้
หากินยากได้พี่น้องเอ้ย ลวกกุ้งมื้อนี้ครับผมเมียงแซ่บๆพี่น้องเอ้ยหากินยากกินซ่าหมอมแซ่บไหมแม่ไหม
สิ
โอ้ย
เสียงยัง
ลวกกุ้งพี่น้องมื้อนี้เมนูมื้อนี้ครับ แซ่บๆเมียงกับตำหุ่ง ลวกกุ้งลวกจึงหมูเมียงกินกับตำหุ่ง ร้อนร้อนร้อน กินร้อนร้อนลองดูหน่อยสิสักตัวหนึ่ง
ร้อง
อืม ว้าว
พอพอลองอย่าคนแบบพอลองพอลองอย่าหนักพอลองเริ่มหนักแล้ว พอลองเริ่มหนักแล้ว
แซ่บคือกันเย้ ว้าวคุณครู กุ้งครับผมลวกแซ่บๆอืม เมียงกับตำหุ่งครับผมอยากกินน้ำเมียกระตื้อเมียกระบตื้อเมียกเอฟเอฟโปรเซสซันมา อืมจวบ นี่ไง พอได้อยู่แล้ว อืม หมูละนี่น้ำจิ้มลูกไม่ต้องจิ้มไรแต่ว่าก็เนื้อหวานแล้ว ร้อนๆนะครับนี่พี่น้อง ว้าว ลองแกะให้แล้วไหมกราบไหม อันนี้จิ้มเลยไม่ต้องจิ้มไรจิ้มหน่อยๆนี่ หวานปะ อันไหนได้บุญแซ่บหวาน อืมพี่น้องเบิ้งผมหน่อยเบิ้ง มามากุ้ง เปรียวไข่ลงถุงนี่เอาใส่ถุงนี่ลูก เนี่ย ใส่เลย อ่า เบิ้งลูกชายข่อยเพียกุ้งว่าสั่นเอาดีดีลูกดี ไม่เปลือง อืม อืม ว่ากินบ่ลูกเอ้ย
พอหลังถือหลอกแล้วปูไม่ได้แพ้กุ้งหรอก
อืม มา
แต่บ่มากิน
อืมโอเคไปเล่นเกมไปสั่นไปลูกไป อืมไป
อยากเอานมมัน
อืมเกี่ยวไหมบ่
สิกิน
เอานมไปกินอีกบ้ง แน่นอนแน่นอน
สิกินไอ้นี่
อืม
นมนมเย็น
นี่กันพี่น้อง
นมหัวมันเป็น
ไปลูกไปพักมันไปนั่งไปลูกไป ก็ร้องไล่ตา
พอลองเอาน้ำแข็งไงเนี่ย
อืม ร้องไล่ตาแล้วน้ำบักลาแล้วจะสึกฟ้ามือละหันได้ลูก
อย่างนะ
อืม
พ่อลองบอกไหมเนี่ย
มันจะสึกฟ้ามือละหันพอหรออืม สำหรับมันนี่ก็ถ้าเบิ้งคุณครู่กินได้บันสลับกันมันพี่น้องเอ้ยเยี่ยม
คนเอากุ้งไปด้วย
บ่ถ้าพ่อร้องเฮ็ดคนคนหยังเรียบร้อยแล้วพ่อร้องเว้าแล้วปุ๊บค่อยเว้า
คอยบอกน้ำ
เอา ถืออัน
เด้อจากกำลังมาแล้ว
อ่ะถือถาดอืม
อืมเดี๋ยวเด้อ น้ำกำลังเดือดแล้วเอาเลยเด้อบัดนี้ หนึ่งสองสามสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอยู่กับกระทะไฟฟ้า คือเก่าครับผมมือนี้
เชฟกระทะไฟฟ้า
เออมือนี้ก็จะมีเมนูครับผมลูกชายอยากกิน ลวกกุ้งหาในภัตตาคารบ่มีได้นี่ พี่น้องภัตตาคารห้าดาวสิบดาวยี่สิบดาวนี่บ่มีได้นี่นี่คือกุ้งสดๆใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เอาหน่อยมาลูกมาอืมนี่ครับผม บอกคำเดียวนี้หากินบ่มีได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ธนาคารห้าดาวสิบดาวก็บ่มีเด้ อืม เดี๋ยว